สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักร้อยบน แบบคู่คี่สองตัวเดินดี ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้ามาต่อเนื่อง เจ็ดงวดติดเดียว ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังตามมาอยู่ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นข้อมูลที่ผมลงให้ไปในงวดแล้วนะครับก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับ ส่วนสูตรที่หลุดก็ต้องขอไปด้วยนะครับ แต่ที่ผมจะมาคำนวณดูก็จะเป็นสูตร ปักหลัก ร้อยที่ยังเข้าอยู่นะครับ ก็เป็นสูตรที่ เอฟ ซี หลายท่านนะ ตามมาอยู่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ อ่ะก็สูตรนี้นะครับหลักร้อยที่ผมให้ไปนะครับ เด่นที่หกกับสองนะครับเป็นสูตรเดิมเนาะแบบคู่คี่งวดที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับเด่นที่หกกับสอง นะครับ อ่าเลขที่ออกคือหก หกสองครับเลขออกหกหกสองสูตรนี้ได้หกกับสองนะครับเลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขหกครับเข้าหลักร้อย นะครับ สูตรนี้นะเข้า สองตัวนะครับ อ่า เลขสองก็มาด้วยครับมาที่หลักหน่วยครับมาหลักหน่วยเนาะ อ่านี่คือสูตรหลักร้อยนะที่เข้ามา ต่อเนื่องนะครับเจ็ดงวดติดนะครับยังไม่หลุดนะครับ ส่วนเลขเด่นหลักร้อยตัวเดียวที่ให้ไปก็คือเลขสองนะถ้าเรานำสองสูตรนี้ไปเทียบก็ชนเด่นที่เลขสอง นะครับเลขสองไปที่หลักหน่วยครับ อ่าก็ยังติดมาอยู่นะครับส่วนเลขเด่นหลักหน่วยที่ให้ไปนะครับสูตรนี้นั้นแบบสองตัวได้หนึ่งกับหก ไปที่หนึ่งร้อยสิบนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เลขติดมาคือเลขหก ส่วนเลขเด่นนะครับสูตรนี้ด้านเด่นร้อยหน่วยนะยังไม่หลุดก็ยังติดมาที่ร้อยหน่วยเลขที่เข้าคือเลขสองเข้าที่หลักหน่วยครับเลขที่ออกคือหกหกสอง นะครับ อ่าซึ่งสูตรหลักร้อยนะครับสูตรนี้ นะครับ จากที่ผมลงให้ไปนะครับสองงวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าสองตัวนะตรงๆนะครับอย่างในงวดนั้นนะครับ งวดที่ออกหกศูนย์หกที่ผมให้ไปเนาะศูนย์กับหก ในงวดนั้นก็ชนศูนย์นะครับ ในงวดนั้นก็มีสูตรตัวเดียวเนาะที่ ที่ทำได้คือเลขศูนย์ก็ชนที่ศูนย์ นะครับสูตรนี้จะเป็นแบบสองตัวคือเป็นสูตรหลักร้อยแบบคู่คี่นั่นครับแบบสองตัวเดินดีนะครับได้ศูนย์กับหกออกหกศูนย์หกก็มาสองตัวเนาะ ก็มาทั้งสองตัวก็เข้าสองตัวนะครับศูนย์หกตรงๆงวด ที่ผ่านมานะครับได้หกกับสองก็ออกหกสองเห็นไหมครับออกหกหกสอง นะครับ นี่คือ แนวทางนะที่ผมให้ไปนะครับในแต่ละงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีนะ เอฟ ซี ที่ตามมาอยู่ก็ มาดูกันครับสำหรับท่านที่เข้าใหม่เนาะเรามาดูกันว่าสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องจริงไหมตัวอย่างในงวดแรกนะที่สูตรเดิม ก็จะเป็นงวดที่ออกห้าศูนย์สี่ งวดแรกครับได้ห้ากับหนึ่งนี่คือสถิติที่สูตรเข้ามานะครับเป็นสูตรเด่นหลักร้อยนะครับจะ มาได้ถึงสองตัวนะครับ ได้ห้ากับหนึ่งเลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขห้าครับ งวดที่สองได้ห้ากับหนึ่งครับออกห้าศูนย์สามงวดที่สามครับได้สามกับเก้า นะครับ ออกสาม สาม หกงวดนั้นก็เข้าที่หนึ่งร้อยสิบงวดที่สี่ ได้สี่กับศูนย์ นะครับงวดที่สี่ก็มาสองตัวนะแต่มาที่หนึ่งร้อยสิบนะครับออกศูนย์ สี่ หนึ่งงวดที่ห้า ได้สองกับแปดออกแปด หก เจ็ดงวดที่หกได้ศูนย์กับหก นะครับ เลขที่ออกคือหก ศูนย์ หกงวดที่เจ็ดที่ผ่านมา ได้หกกับสองออกหก หก สอง ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็ถูกเป็นเจ็ดงวดติดนะครับเป็นสูตรหลักร้อย นะครับ นี่ครับเข้ามาต่อเนื่องเลยครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดที่เราจะมาตามมันต่อเนาะสำหรับสูตรเดินดีอันนี้นะครับ ท่านที่เข้าใหม่เรามาลองคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดจริงไหม นะครับในงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณได้ตัวเด่นอยู่ที่ห้ากับหนึ่งครับเลขที่ออกคือห้าศูนย์สี่ นะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบวกหนึ่งครั้ง หลักร้อยบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ เรามาลองบวกดูครับห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกสาม ยี่สิบสองบวกแปด สามสิบบวกห้า สามห้าครับใช้ตัวท้ายได้ตัวแรกคือเลขห้านำพุ่งไปหกแต้มเป็นหนึ่งนี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกครับ ในงวดแรกครับออกห้าศูนย์สี่คืองวดที่ศูนย์เริ่มเดินนะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกครับ งวดที่สอง นะครับสูตรนี้ได้ห้ากับหนึ่งจริงไหมเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบบวกห้าและยี่สิบห้าครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขห้านำพุ่งไปหกแต้มเป็นหนึ่งครับเด่นที่ห้ากับหนึ่งเลขที่ออกคือห้าศูนย์สามครับ เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขห้าครับถูกเป็นสองงวด งวดถัดมาครับงวดที่สามสูตรนี้ทำได้สามกับเก้าครับในงวดที่สามออกสาม สาม หกครับ วิธีคิดนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามได้สิบสองบวกสิบแปดบวกห้ายี่สิบสาม ดินตัวแรกที่ได้คือเลขสามนับไปหกแต้มเป็นเก้าครับ ในงวดที่สามเลขที่ออกคือสาม สาม หก เลขสามเข้าที่ตำแหน่งหลักร้อยครับ งวดที่สี่ครับสูตรนี้ได้สี่กับศูนย์ออกศูนย์ สี่ หนึ่งครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ นำหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ สามบวกสามเป็นหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าบวกสี่สิบเก้าบวกห้ายี่สิบสี่นำพุ่งไปหกแต้มเป็นศูนย์เด่นที่สี่กับศูนย์ครับในงวดที่สี่ออกศูนย์ สี่ หนึ่ง เลขศูนย์เข้าที่ตำแหน่งหลักร้อยครับก็ถูกเป็นสี่งวด งวดถัดมาครับงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าศูนย์นี้เด่นที่สองกับแปดในงวดนั้นออกแปด หก เจ็ดครับ นำหลักแสนบนหลักร้อยบนสิบบนบนหนึ่งครั้งหน่วยและหน่วยบนบนบนหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ สี่บวกสิบเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ยี่สิบสองเด่นตัวแรกที่ได้เลขสองนำไปหกเป็นแปดเด่นที่สองกับแปดในงวดที่ห้าครับเลขที่ออกคือแปด หก เจ็ด เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขแปดครับถูกเป็นห้างวดครับ งวดถัดมางวดที่หกครับในงวดที่หก นะที่ผม ลงให้ไปเนาะ ได้ศูนย์กับหกออกหกศูนย์หกเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดนะครับนำหลักแสนบนครั้งหลักร้อยบนครั้งหลักสิบบนครั้งหลักหน่วยบนครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกห้าคงที่ครับ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าสามสิบได้ศูนย์กับหกนี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดนั้นออก ออกหกศูนย์หก นะครับ เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขหกนะครับศูนย์ก็มาเนาะมาที่หลักสิบงวดนั้นเข้า สามตัวเลยนะครับ ออกหกศูนย์หกนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่เจ็ดครับงวดที่เจ็ดก็ได้หกกับสองนะครับวันนั้นงวดที่เจ็ดที่ผ่านมาก็ยัง เข้าอยู่เนาะที่หลักร้อยนะครับเลขสองก็มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่าสูตรนี้นะ อ่าติดมาครบสามตัวนะครับครบสาม ตัวสองงวดติดนะครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับทำได้หกสองจริงไหมนะครับงวดที่เจ็ดที่ผ่านมา ทีนี้ผมจะคำนวณด้วยกัน นำหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล้านบวกกันสองครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ หนึ่งบวกหก บวกศูนย์บวกหกบวกแปดบวกด้วยห้าคงที่อีกครั้ง นะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก และสิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดบวกห้าคงได้ยี่สิบหกครับใช้ว่าตัวท้ายที่ได้ตัวแรกเลขหกครับบวกไปหกแต้มครับเป็นสองนี่คือเลขที่หลักร้อยที่ได้ครับเลขที่ออกคือหกหกสอง เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลขหกครับ ถูกเป็นเจ็ดงวดครับเจ็ดงวดติดนะสูตรนี้เข้าที่หลักร้อยมานะเจ็ดงวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดครับที่เราจะมาตามกันต่อนะเป็นสูตรเดิมนะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ อ่านี่คือ สถิติที่สูตรเข้าหลักร้อยมาต่อเนื่องนะครับเจ็ดงวดติดนะครับยังไม่หลุดนะสำหรับสูตรนี้ อ่างวดนี้อ่างวดนี้ก็จะเป็นงวดวัน ที่หนึ่งตุลานะครับเรามาลองคำนวณดูครับหลักร้อยงวดนี้นะจะเป็นตัวไหนนะที่น่าสนใจนะครับท่านที่สนใจสูตรนี้มาดูครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับจะเป็นแบบ คู่คี่สองตัวเดินดีนะครับนำตำแหน่งหลักแสนบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยบวกหนึ่งครั้ง หลักสิบบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้ง สิบแรง บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ครับเรามาลองบวกดูครับหกบวกหก บวกหกบวกสอง บวกด้วยหก แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้ง มาลองบวกดูครับหกบวกหกเป็นสิบสองบวกหกสิบแปดบวกสองยี่สิบบวกหกยี่สิบหกบวกห้าคงได้สามสิบเอ็ดครับใช้ชุดตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลขหนึ่งครับนำไปหกแต้มครับเป็นเจ็ดในงวดนี้ครับหลักร้อยที่ได้เด่นที่เลขคี่ก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดเนาะ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ นะครับ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีนะครับ อ่า หนึ่งกับเจ็ดนะครับ อ่า ถ้าเราจะจับเป็นคู่ก็ คำว่าน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับซึ่งสองงวดนี้เนาะมันเข้าสองตัวเนาะถ้าเราจะยึดตามสองตัวที่ได้นะตามที่สูตร เข้ามานะครับนี่ครับจะเข้าสองตัวแบบนี้เลยเนาะศูนย์หกทำได้ศูนย์หกออกศูนย์หก ทำได้หกสองออกหกสองงวดนี้ได้หนึ่งกับเจ็ด นะครับได้หนึ่ง เจ็ด หนึ่งกับเจ็ด อาจจะเป็นหนึ่ง เจ็ดตรงๆก็เป็นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ อ่านี่คือสถิติที่สูตรเข้ามาแบบนี้นะครับ วันนี้เป็นงวดที่แปดครับงวดนี้ครับ หลักร้อยถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้เนาะที่คำนวณมาได้งวดนี้ครับงวดใหม่เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดครับ หลักร้อยบนนะครับวันนี้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดครับ สูตรนี้นะเป็นสูตรกาว นะครับ สูตรกาว เด่นที่เลขคี่ครับ หลักร้อยงวดนี้ครับเด่นเลขคี่ครับ เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปดครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องเจ็ดงวดติดนะครับงวดที่แปดงวดนี้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดครับ อ่าก็มี เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะส่วนที่เป็นทางเดินเลขนะครับ อ่าซึ่งผมก็จะลงให้ดูเนาะสู่ทางเดินเลขนะครับอันนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับที่ลงให้ไปนะครับ เด่นที่สี่ตัวนี้เนาะ หก สาม สี่ ห้าก็ยังเข้าอยู่นะครับเลขออกหก หก สอง นะครับเลขที่เข้าคือเลขหก นะครับหกเข้าที่หนึ่งร้อยสิบนี่คืออ่าสูตรทางเดินเลขนะครับ ยังไม่หลุดนะสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าก็มีงวดที่เข้าสามตัวเนาะได้แปด ห้า หก เจ็ดออกแปด หก เจ็ด นะครับก็เข้า ต่อเนื่องนะครับ อ่านี่คือ อ่าสูตรทางเดินเลขนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สามสิบสามงวดติด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สามสิบสี่นะครับอ่าสำหรับ พี ซี ตามสูตรนี้อยู่เนาะมาดูกันครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสี่ นะครับทางเดินเลขนะครับเด่นที่หก อ่าหก สาม สี่ ห้าครับ คำนวณได้ตัวเดิมเนาะเด่นที่หก สาม สี่ ห้า นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือสูตรปักหลักร้อยนะครับถึงที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ